จัดอันดับ สิบ มือถือในงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะผมในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับก็สวัสดีชมทุกท่านผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือถือนั่นเองนะผมซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหมีรุ่นใหม่เปิดตัวด้วยนะผมบอกเลยว่าก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผมโอเคอ่ะเราไปเข้าชมกันเลยดีกว่านุ่มนะไป let's go ครับผมโอเคครับผมรุ่นที่หนึ่งเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น Honor สี่ร้อย นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้วนั่นเองนะครับความละเอียดนะถึง สอง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งจุดห้า เค นั่นเองนะผมแล้วก็อัตราส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็น สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า แล้วก็ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED เนาะแล้วก็ขอบเขตสีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านสี่นะครับส่วนตัว refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็ touch sampling rate เนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองเนาะแล้วก็ความสว่างเนี่ยอันนี้ ห้าพัน nits กันเลยทีเดียวนะผมซึ่งบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบห้า ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม แล้วก็ โอ เอส เนี่ยหรือว่าระบบปฏิบัติการนะครับจะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Magic โอ เอส เก้า แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดสองศูนย์ ส่วน เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้แล้วนะผมแล้วก็เรื่องของความจุเครื่องเนาะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ แรมเนี่ยมีแรมแปดกิก สิบสองกิกเนาะส่วนในเรื่องกล้องเนี่ยนี่ก็จัดเต็มเช่นเดียวกันนะผม main หลักอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะผมแล้วก็มีกันสั่น โอ เอส ด้วยนะครับส่วนเลนส์ถัดไปเนี่ยจะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับความละเอียด สิบสอง ล้านเนาะรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบสอง องศาเนาะแล้วก็งานวิดีโอเนี่ย สี่ เค เลยนะผมแล้วก็มีกันสั่น gyro อี เอส ด้วยนะครับกล้องหน้า ห้าสิบ ล้านเนาะแล้วก็งานวิดีโอ สี่ เค เช่นเดียวกันนะผมส่วนตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับรูแจ็คไม่มีอยู่แล้วนะผมแล้วก็บลูทูธรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะผมแล้วก็รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นั่นเองนะผมส่วนในเรื่องราคานะผมตัวนี้นะครับแรม สิบสอง กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ description ได้เลยนะผมโอเคครับแล้วก็รุ่นที่สองเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะผมจากทาง Oppo นั่นเองนะครับนั่นก็คือ Oppo Reno สิบสี่ เอฟ นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นะผมแล้วก็มาพร้อมกับชนิดหน้าจอแบบ AMOLED นะฮะส่วนตัว refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย nits ส่วนตัวนี้ ไอ พี rating เนี่ยอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม แล้วก็รุ่นนี้นะครับผม Android เนี่ยจะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Color เวอร์ชันสิบห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้นะผมเออแล้วก็ความจุเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก และ ห้าร้อยสิบ สิบสอง ส่วนตัวชนิด ROM รุ่นนี้นะครับจะเป็น ยู เอส สามจุดหนึ่ง RAM เนี่ยมี RAM แปดกิก สิบสองกิกนะครับกล้องเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะผมมาพร้อมกับตัวกันสั่น โอ เอส ด้วยนะครับ Ultra Wide เนี่ยตัวนี้ก็อยู่ที่ แปด ล้านเนาะรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบสอง องศานะครับแล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเนี่ย macro นะผม สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate นะครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ ส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอันนี้น่าเสียดายนิดนึงนะมันได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เนาะแล้วก็รูแจ็คเนี่ยไม่มีนะครับรูบลูทูธรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจัดเต็มเลยนะ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองเนาะแล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัวนี้เนาะแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตะกร้าทูได้เลยนะผมนะแล้วก็มาถึงรุ่นที่ สาม แล้วนะผมตัวนี้จะเป็น Oppo Reno สิบสอง นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็สเปคหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็ตัว refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็รุ่นนี้รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยแล้วก็ตัวนี้เนาะความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nits นะครับส่วน ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบห้า ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม แล้วก็ โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Color เวอร์ชัน สิบสี่จุดหนึ่ง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ เอ็น จี นั่นเองเนาะแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี สอง รุ่นนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้นะครับแล้วก็ความจุเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกเนาะแล้วก็ชนิด ROM เนี่ยจะเป็น ยู เอส สามจุดหนึ่ง แรมนี่มีแรมแปดกิกและ สิบสองกิกนะผมแล้วก็ในเรื่องกล้องเนี่ยตัวนี้ สาม ตัวนะครับเมนหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ หนึ่งจุดแปด มาพร้อมกับตัวกันสั่น โอ เอส ด้วยนะผมแล้วก็อีกเลนส์หนึ่งจะจะเป็นเลนส์ ultra wide เนาะความละเอียด แปด ล้านนะครับรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบสอง องศานะครับแล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเนี่ยเป็น macro lens นะครับความละเอียด สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสี่ ส่วนตัวงานวิดีโอเนาะตัวนี้อยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้ตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดศูนย์ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับมีกันสั่น gyro โอ เอส ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะผมแล้วก็รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แล้วนะครับรูแจ็คไม่มีเนาะส่วนตัวบลูทูธ ห้าจุดสี่ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนาะแล้วก็รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผมนะโอเคครับแล้วก็รุ่นถัดมาเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น Realme สิบสี่ ธรรมดานะผมรุ่นนี้รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับผมโอเคครับมาถึงเรื่องสเปคเลยดีกว่าเนาะตัวนี้นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี Plus เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED แล้วก็ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สองพัน nits ส่วน ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม ส่วน โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon หก Gen สี่ นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno แปดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้ เอส ดี card ไม่สามารถใส่ได้นะผมแล้วก็ความจุเครื่องนะผม สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ แรมเนี่ยรุ่นนี้นะครับ แปด กับ สิบสอง กล้องเนี่ยตัวนี้นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะผมมาพร้อมกับตัวกันสั่น โอ เอส ด้วยนะครับงานวิดีโอเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เลยนะผมแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ ส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยก็ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นเองนะผมก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเลยนะครับส่วนลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เนาะรูแจ็ค สามจุดห้า มิลเนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์เนาะรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับผมโอเคครับในเรื่องราคาเนี่ยตัว แรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าดูได้เลยนะผมนะแล้วก็ในรุ่นถัดไปเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ ห้า แล้วนะผมนั่นก็คือ Realme พี สาม Ultra นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดแปดสาม นิ้วเลยนะครับซึ่งก็ค่อนข้างใหญ่เลยเนาะแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค นั่นเองนะผมแล้วก็ตัวชนิดหน้าจอเนาะจะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ความสว่างหน้าจอเนาะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย nits ไอ พี rating เนี่ยก็ ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า เนาะส่วนน้ำหนักเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัม แล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยตัวนี้จะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Dimensity แปดสามห้าศูนย์ Ultra เนาะผมมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี หก นั่นเองนะผม G ด้วยนะครับผม <laughs> แล้วก็ตัว เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ความจุเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะผมชนิด ROM เนี่ยจะเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง RAM เนี่ยมี RAM แปด กิก สิบสอง กิกนะครับ กล้องเนี่ยเป็น Dual Camera นะผมความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวกันสั่น โอ เอส ด้วยนะครับ แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเนี่ยจะเป็นเลนส์ ultra wide เนาะความละเอียด แปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบสอง องศานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค แบบ หกสิบ frame rate เลยนะผม แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ กับ Full เอช ดี หกสิบนะผมก็สามารถถ่ายได้เนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวกันสั่น Gyro อี เอส ด้วยนะผมทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นลำโพงคู่ด้วยนะผมแล้วก็รูแจ็คเนี่ยไม่มีนะครับ ส่วนบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะผมส่วนในเรื่องราคานะครับตัวแรม สิบสอง Storage สองร้อยห้าสิบหกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ description ได้เลยนะผมนะอันดับที่หกนะผมรุ่นนี้นะครับจะเป็น Redmi Note สิบสี่ Pro Plus นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัว refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะส่วนตัวชิ้นหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค แล้วก็ Touch Sampling Rate เนี่ยรุ่นนี้นะอยู่อยู่ที่ หนึ่งพันเเก้าร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนาะความสว่าง สามพัน nits รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะผมสำหรับจอตัวนี้ แล้วก็ตัว ไอ พี rating เนาะจะเป็น ไอ พี หกสิบแปด น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้ากรัม ส่วนตัว โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย HyperOS นั่นเองนะครับ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัว Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม นะครับ มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno แปดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้ เอส ดี card ไม่สามารถใช้ได้นะผม แล้วก็ความจุเครื่องเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ชนิด ROM รุ่นนี้จะเป็น ยู เอส สองจุดสอง แรมนี่มีแรมแปดและ สิบสอง กิกนะครับ กล้องเนี่ยสองร้อยล้านเลยนะครับ รูรับแสงดี เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวกันสั่น โอ เอส ด้วยนะครับ Ultra Wide รุ่นนี้เนาะแปดล้านนะครับ รูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง แล้วก็มุมกว้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ส่วนอีกเลนส์นึงเนี่ยเป็นเลนส์ macro นะ ความละเอียดสองล้าน รูรับแสงดี เอฟ สองจุดสี่ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate นะผม แล้วก็มี Gyro อี เอส ด้วยนะครับสำหรับตัวกันสั่น ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบนะผม แล้วก็ หกสิบ frame rate ด้วยนะครับลำโพงคู่เนาะรุ่นนี้นะครับรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะบลูทูธ ห้าจุดสี่ แบตเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยจัดไปเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ในราคารุ่นนี้นะครับแรม สิบสอง Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้ารูปได้เลยนะผมนะ โอเคครับ แล้วก็รุ่นที่เจ็ดเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Poco เอ็กซ์ เจ็ด Pro นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนาะขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค นั่นเองเนาะ แล้วก็ชิ้นที่หน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับ มาพร้อมกับ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะผม แล้วก็ touch sampling rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะผม แล้วก็ความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อย nits นะผม แล้วก็ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมนะผม แล้วก็ตัวความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค เลยนะครับ ส่วน โอ เอส เนี่ยจะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Hyper Version สองนะผม ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity แปดสี่ศูนย์ศูนย์ Ultra นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี เจ็ดสองศูนย์ เอ็ม ซี เจ็ด ส่วนตัว Storage เครื่องเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ชนิด ROM เนี่ย ห้าหนึ่งสี่ ยู เอส สี่จุดศูนย์ เลยนะผม แล้วก็แรมเนี่ยมีแรมแปดและ สิบสอง กิกนะครับ ตัว เอส ดี card เนี่ยไม่มีเนาะ กล้องเนี่ยสองตัวนะครับ main หลัก ห้าสิบ ล้านเนาะ รูรับแสงดี เอฟ หนึ่งจุดห้า มาพร้อมกับตัวกันสั่น โอ เอส ด้วยนะผม Ultra Wide เนี่ยแปดล้านเนาะ รูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง ส่วนงานวิดีโอเนี่ยนี่จัดมาถึง สี่ เค แบบ หกสิบ frame rate เลยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ย ยี่สิบ ล้านเนาะ รูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง แต่ว่างานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยมันได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นนะผม แล้วก็รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แน่นอนเนาะ รูแจ็คไม่มีอยู่แล้วนะครับ แบตเนี่ยอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยมาถึง เก้าสิบ วัตต์เลยนะครับ ส่วนราคาเนาะตัวนี้นะครับแรม สิบสอง ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ตะกร้าทูบได้เลยนะผมนะ โอเคครับ แล้วก็รุ่นถัดมาเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Infinix จี ที ยี่สิบ Pro นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะ มาพร้อมกับตัวความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus นะผม แล้วก็ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ชิ้นที่หน้าจอเนี่ยแน่นอนก็เป็น AMOLED เลยนะครับ แล้วก็ Touch Sampling Rate เนี่ยอยู่ที่ สองพันสาม ร้อยสี่ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits เนาะแล้วก็ ไอ พี rating เนี่ย ไอ พี ห้าสิบสี่ น้ำหนักเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมนะผมแล้วก็ Android เนี่ย สิบสี่ มาพร้อมกับ XOS สิบสี่ เนาะส่วน ไอ พี rating เนี่ยอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ แล้วก็ตัว ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ Ultimate นะผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก ส่วนตัว Storage เครื่องเนี่ยสองร้อยห้าสิบหก เท่านั้นนะครับ แรมเนี่ยแปดกับสิบสอง กล้องเนี่ยสามตัวนะครับ main หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านน้องรูรับแสงดี เอฟ หนึ่งจุดแปด มาพร้อมกับตัวกันสั่น โอ เอส ด้วยนะผมแล้วก็อีกสองเลนส์เนี่ย macro กับเลนส์ depth นะผมความละเอียดเท่ากันเลยนะครับสองล้านพิกเซล แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค แบบ หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยสามสิบสองล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง แล้วก็มาพร้อมกับตัวงานวิดีโออยู่ที่ สอง เค สามสิบ แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เนาะรูแจ็คไม่มีอยู่แล้วนะผมแล้วก็รุ่นนี้มี เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็ความจุเครื่องเนาะราคาเนี่ยตัว สองห้าหก แรม สิบสองนะผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบ บาทนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ตะกร้า YouTube ได้เลยนะผมนะแล้วก็รุ่นถัดมาเนี่ยรุ่นนี้นะครับก็สานต่อความสำเร็จจาก จี ที ยี่สิบ Pro นั่นเองนะผมนั่นก็คือ Infinix จี ที สามสิบ Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้ในขนาดหน้าจอนะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะความละเอียดเนี่ยก็ หนึ่งจุดห้า เค อยู่แล้วเนาะส่วนตัวชนิดหน้าจอเนี่ย AMOLED นะครับมาพร้อมกับ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะผมความสว่างเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nit เลยนะครับ Touch Sampling Rate หน้าจอรุ่นนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่ เฮิร์ตซ์ส่วนตัว ไอ พี rating เนี่ยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็ตัวน้ำหนักเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัม โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย XOS สิบห้า ส่วน ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น MediaTek Dimensity แปดสามห้าศูนย์ Ultimate นะผมมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี หก ส่วนตัว Storage เครื่องเนี่ยสองร้อยห้าสิบหก กิกและ ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะผมแรมเนี่ยแปดและ สิบสอง ส่วนตัวกล้องเนาะสองตัวนะครับ main หลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ หนึ่งจุดเก้านะผมแล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ ultra wide เนี่ยแปดล้านนะครับรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด องศา ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate เลยนะผมรุ่นนี้ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยรุ่นนี้ สิบสาม ล้านนะผมรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง แล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สาม สี่ เค สามสิบ frame rate นะครับแล้วก็ลำโพงคู่เนาะรุ่นนี้นะครับบลูทูธ ห้าจุดสี่ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องราคาเนี่ยรุ่นนี้เนาะตัวแรมแปดกิกความจุ สองร้อยห้าสิบหกเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตัว description ได้เลยเนาะตะกร้า YouTube ได้แหละนั่นแหละโอเคครับรุ่นสุดท้ายในวันนี้นะผมตัวนี้นะครับจะเป็น Infinix Zero สี่สิบ นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนาะขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นั่นเองเนาะแล้วก็ชนิดหน้าจอเนี่ยตัวนี้จะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็รุ่นนี้รองรับ เอช ดี อาร์ ด้วยนะผมตัว refresh rate หน้าจอเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ส่วนความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits นะผม ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ แล้วก็น้ำหนักเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะผมส่วน Android เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย XOS สิบสี่จุดห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ Ultimate นั่นเองนะผมแล้วก็ตัวการ์ดจอเนาะจะเป็น Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก รุ่นนี้ เอส ดี card ไม่สามารถใส่ได้อยู่แล้วนะผมแล้วก็ความจุเครื่องรุ่นนี้นะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะครับชนิด ROM เนี่ยเป็น ยู เอฟ เอส สาม จุดหนึ่ง แรมเนี่ยมีแรม สิบสอง กิกเท่านั้นนะผมแล้วก็ตัวกล้องทั้งสามตัวนะครับ main หลักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวกันสั่น โอ เอส ด้วยนะครับแล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเนี่ยเลนส์ ultra wide เนาะความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับแล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเนาะเลนส์ depth นะครับสองล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ ส่วนงานวิดีโอรุ่นนี้อยู่ที่ สี่ เค แบบ หกสิบ frame rate เลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดห้า นะผมแล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค แบบ หกสิบ frame rate นั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่ด้วยเนาะแล้วก็รูแจ็คเนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะครับ เอ็น เอฟ ซี ก็มีอยู่เนาะรุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยให้ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคารุ่นนี้นะครับแรม สิบสอง กิกความจุ ห้าร้อยสิบสอง เลยนะผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ตะกร้าดูได้เลยนะผมนะโอเคผมก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผม